นิยายเรื่องมอบรักบำเรอใจตอนที่1โปรดปล่อยให้ฉันไปก่อนได้ไหม ภายในห้องที่กว้างใหญ่สัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจางๆที่ลอยอยู่ในอากาศซูหนานจือยันตัวลุกขึ้นมาจากฟูกที่หนานุ่มจนเกิดเสียงของเตียงสปริงที่ดังเอียดอาด เรียวขาขาวดุจปุยเมฆเธอลูบผมนุ่มๆของเธออย่างลวกๆด้วยสองมือ ซึ่งตอนนี้ร่างของเธอสวมเพียงเสื้อเชิ้ตผู้ชายอยู่ เธอหันกลับไปมองชายหนุ่มที่ยังคงนอนอยู่ใต้ผ้าห่มลุกขึ้นและตรงเข้าไปในห้องน้ำเธอก้มหน้าล้างใบหน้าของตัวเองใบหน้าที่บอบบางในกระจกฉายขึ้นรอยจูบที่หยาบคายยังคงปรากฏอยู่บนคอ มันแสดงให้เห็นว่าเมื่อคืนพวกเขาสองคนผ่านศึกที่ดุเดือดมามากแค่ไหน แต่ความบ้าคลั่งนี้มีแค่บนเตียงในค่ำคืนที่เล้าร้อนเท่านั้นเพราะหลังจากนั้นพวกเขาสองคนก็เหมือนคนไม่รู้จักกันเลยซูหนานจือล้างใบหน้าตัวเองอีกครั้งเมื่อเงยหน้าขึ้นมาใบหน้าเย็นชาของชายคนนั้นก็ปรากฏขึ้นบนกระจกใส ผมของเขาอยู่ในสภาพที่ยุ่งเล็กน้อยดวงตาสีดำคู่นั้นจ้องมองเธอผ่านกระจกเรียวปากบางบูดบึ้งอย่างเกียจคร้านซูหนานจือมองหน้าเขาด้วยดวงตาที่ร้อนเผาในใจเธอรู้สึกปั่นป่วนอย่างอธิบายไม่ถูกหัวใจของเธอร้อนรุ่มยิ่งกว่าไฟแผงอกทาบลงบนแผ่นหลังของซูหนานจือเบาๆความร้อนแผ่ซ่านผ่านซับในบางๆเธอยิ้มให้เขาเล็กน้อยพลางหมุนตัวหันกลับไปกอดคอชายผู้นั้นพร้อมกับประทับรอยจูบที่คลุมเครือไว้บนเรียวปากของเขาไม่นอนต่ออีกหน่อยเหรอครับประธานหนิงหนิงอี้เฉิงประคองด้านหลังศีรษะของเธอกดร่างแสนบอบบางของเธอลงบนอ่างล้างหน้ารวดเร็วและรุนแรงดั่งพายุซูหนานจือไม่สามารถต่อต้านการกระทำที่โหดเหี้ยมนี้ของเขาได้เธอจึงอดไม่ได้ที่จะผลักไหล่ของเขาเบาๆพลางร้องด้วยความเจ็บปวดเจ็บ เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้เหมือนกับเขาตั้งใจจะลงทัณฑ์เธอจะแอบหนีเหรอเรียวปากหนิงอี้เฉิงยกยิ้มอย่างมีเลไนแม้ว่าขอบตาดำจะร้อนเผาแต่ในตานั้นเยือกเย็นยิ่งกว่าธารน้ำแข็งซูหนานจือขยับปากปรากฏแววตาที่ขุ่นมัวและยั่วยวนในดวงตาที่เปียกชื้นโดนคุณจับได้จนได้หลังจากนั้นเธอโอบแขนไว้รอบต้นคอของเขาเหมือนงูน้ำและร้องวิงวอนแต่ฉันจำเป็นต้องไปเจอคนคนหนึ่งโปรดปล่อยให้ฉันไปก่อนได้ไหมหนิงอี้เฉิงยิ้มบางๆโอบกอดเธอไว้พลางสอดฝ่ามือเข้าไปในเสื้อลูบไล้ผิวขาวเนียนด้วยความเสน่หามองแก้มเนียนของเธอพร้อมกับพ่นลมหายใจที่หนักแน่นถ้าผมบอกว่าไม่ล่ะ งั้นก็ได้สำหรับเมื่อคืนก็ให้คุณได้นอนด้วยฟรีๆแบบนี้โอเคไหมซูหนานจือยิ้มบางๆ หนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วแน่นอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย ใครกันที่สำคัญได้ถึงขนาดที่ทำให้ซูหนานจือไม่ต้องการเงินได้ ไปเจอใครเขาไม่ใช่คนที่ชอบนินทาใครแต่เรื่องนี้เขาอยากรู้จริงๆซูหนานจือหยกยิ้มที่มุมปากเช็ดหน้าตัวเองจนแห้งแต่งหน้าบางๆประธานหนิงเริ่มชอบฉันขึ้นมาแล้วเหรอหนิงอี้เฉิงกัดมุมปากตัวเองกวาดสายตาผ่านเลนส์แว่น เด็กสาวผมหางม้าคนนั้นที่สามารถแสร้งทำเป็นสาวม.ปลายที่ไร้เดียงสาได้ เธอมีผิวที่กระจ่างใสขึ้นหลังจากที่ได้แต่งแต้มใบหน้าบางๆริมฝีปากบางสีชมพูอ่อนราวกับกลีบดอกไม้ที่คลี่ออกยากมากที่จะทำให้คนจินตนาการได้ว่าซูหนานจือคนนี้จะถูกเขาครอบครองมาแล้ว งั้นฉันไปนะประธานหนิงซูหนานจือเลียริมฝีปากตัวเองพลางมองไปที่เขาในมือเธอถือกระเป๋าเธอสวมเสื้อของเขาซึ่งมันหลวมมากแต่ก็เข้ากับกระโปรงรัดรูปที่โชว์เรียวขาของเธอที่กำลังยืนอยู่หน้าเขาได้เป็นอย่างดีซูหนานจือพูดด้วยรอยยิ้มอีกเรื่องหนึ่งชุดเมื่อคืนถูกคุณทำขาดไปหมดแล้วเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวนี้ฉันขอนะชดเชยกับที่ได้นอนกับฉันหนึ่งคืนด้วยเสื้อเชิ้ตตัวนี้ถือว่าประธานหนิงได้กำไรนะ ราวกับว่าเธอกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจเธอพูดพลางรีบเดินออกจากห้องไปด้วยรองเท้าส้นสูงของเธอหนิงอีเฉิงยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็นเขามองอยู่นานกว่าจะถอนสายตาออกมาเขาได้กำไรเหรอเสื้อเชิ้ตสีขาวตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition ของปีนี้ราคาน่าจะเกิน100,000 ตอนที่สองแม้แต่เงินของเขาเธอก็ไม่ต้องการ ซูหนานจือขับรถออกมาและเข้าไปหยุดลงหน้าประตูภัตตาคารระดับไฮเอนด์แห่งหนึ่ง เธอใช้เวลาสักพักเพื่อจัดทรงผมอยู่หน้ากระจกสุดท้ายก็สูดลมหายใจเข้าพลางผลักประตูเข้าไปภายใน หนานจือชายหญิงคู่หนึ่งที่นั่งอยู่บนโซฟาโบกมือเรียกเธอ ซูหนานจือยักหน้าเล็กน้อยเธอเดินไปด้วยรองเท้าส้นสูงพร้อมกับกวาดตามองด้วยแววตาที่เย็นชาหนานจือผมขอแนะนำก่อนนะเธอคือมู่หนวนภรรยาของผม น้ำเสียงของชายหนุ่มแจ่มชัดและอ่อนโยนทำให้คนรู้สึกสบายเมื่อได้ยินแต่เมื่อมันพัดผ่านเข้าโชนประสาทของซูหนานจือมันกลับทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดยิ่งกว่า เธอเคยคิดอยู่หลายครั้งถึงภาพของเธอและเซียวชิงเหยียนเมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งพวกเขาอยู่ด้วยกันมา5 ปีเอาชนะความกดดันของครอบครัวและอดทนต่อความเจ็บปวดสำหรับความสัมพันธ์ระยะไกล แต่สุดท้ายยังแย่ไม่เท่ากับการที่เซียวชิงเหยียนเลิกรักเธอมานานแล้ว มีส่วนหนึ่งของความรู้สึกหากคนสองคนไม่สามารถให้ความรักอย่างเท่าเทียมกันได้ไม่ว่าจะระยะเวลา5ปี10ปีก็ไม่มีผลพอๆกันนี้คือสิ่งที่ซูหนานจือเรียนรู้ได้จากส่วนหนึ่งของความรู้สึก เธอยิ้มเล็กน้อยเงยหน้ามองหญิงสาวที่สวยใสตรงหน้าคุณมู่เป็นคนสวยมากมีเคล็ดลับอะไรเหรอคะ เธอเป็นอาจารย์ในมหาลัยสอนวิชาปรัชญาเซียวชิงเหยียนแย่งเธอตอบมองไปที่เธอด้วยแววตาที่รักใคร่ ที่แท้ก็มีคุณค่ากว่าสาวนั่งดริ้งในผับซูหนานจือรู้สึกเจ็บเล็กน้อยแต่ใบหน้ายังคงสงบเช่นเคย ซูหนานจือยังจำคำพูดตอนที่เธอและเซียวชิงเหยียนบอกเลิกได้ ไม่ใช่เพราะว่าแม่ผมไม่ชอบคุณแต่เพราะผมเองก็รับไม่ได้ที่คุณต้องผ่านผู้ชายหลายคนเซียวชิงเหยียนชะงักงันไปครู่หนึ่งแล้วลดสายตาลงหนานจือไม่ได้เจอกันนานคุณเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนเดิมก็ยังอยู่กับเสี่ยเลี้ยงเหมือนเดิมซูหนานจือเปิดกระเป๋าและหยิบชุดชุดหนึ่งออกมาพร้อมกับรอยยิ้มนี่เป็นชุดที่เขาซื้อให้ฉันเธอพบว่าสีหน้าของมู่หนวนจมลงและเผยใบหน้าที่น่าเกลียดเพราะความประหลาดใจ เธอคงคิดว่าชิงเหยียนคบผู้หญิงอย่างนี้ได้ยังไง พวกเรามากินข้าวกันเถอะเซียวชิงเหยียนยิ้มอย่างตะขิดตะขวงและรีบกวักมือเรียกพนักงานซูหนานจือยิ้มบางๆและลุกขึ้นยืนฉันขอบายและไม่รบกวนพวกเธอสองคนดีกว่ายังมีธุระที่ต้องทำน่ะสิ้นเสียงพูดเธอหันกลับไปราวกับว่าแทบรอไม่ไหวที่จะออกไปเธอผลักประตูและรีบวิ่งออกจากภัตตาคารพิงตัวกับกำแพงและหายใจหอบในที่สุดความเจ็บปวดหดหู่ในใจก็ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างสมบูรณ์ อากับกิริยาที่นิ่งและดูสงบในตอนแรกล้วนเป็นสิ่งที่เธอเสแสร้งทำทั้งนั้น ซูหนานจือกดแผ่นหลังเข้ากับกำแพงโดยไม่สนใจว่ามันจะอยู่ริมถนนและนั่งลงอย่างหมดแรงสองแขนกระชับกอดเข่าตัวเองไว้แน่นลมหนาวพัดมากระทบแก้มที่กำลังร้องไห้ของเธอไม่ไกลมีเบนลี่สีดำจอดอยู่ตรงข้ามถนนแววตาสีน้ำตาลของชายคนนั้นสบเข้ากับใบหน้าที่ร้องไห้และทำอะไรไม่ถูกของซูหนานจือเขานั่งอย่างสง่าอยู่ที่เบาะหลังของรถอาการที่แข็งทื่อของเขาบีบคั้นพื้นที่แคบในรถ เธอบอกว่าเธอต้องไปเจอกับคนสำคัญคนหนึ่งขอร้องจนใบหน้าที่ไม่พอใจของเขากลับมาพึงพอใจกับความหอมหวานที่เขาได้สัมผัสไม่คิดเลยว่าที่แท้ก็ทำเพื่อมาเจอแฟนเก่าประธานหนิงครับดูจากสภาพอากาศแล้วฝนกำลังจะตกหนักนะครับเราควรไปรับคุณซูขึ้นรถดีไหมผู้ช่วยของเจ้าของหนิงอี้เฉิงเดาไม่ออกเลยว่าท่านประธานของเขากำลังคิดอะไรอยู่ออกรถหนิงอี้เฉิงพูดออกมาแค่สองคำดึงสายตากลับมามองจอคอมพิวเตอร์ไม่ได้คิดจะรักหยกถนอมบุปผาแต่อย่างใด พายุฝนโหมกระหน่ำซูหนานจือซ่อนตัวอยู่คนเดียวใต้ชายคาร้านสะดวกซื้อเพื่อหลบฝนเป็นเวลานานกว่าจะเรียกรถแท็กซี่ได้สักคันเมื่อกลับมาถึงบ้านสภาพเธอที่ผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่ต่างจากผีสาวชุดก็เปียกโชกเธอเปิดประตูเข้าไปพบกับสายตาอาฆาตสองคู่คือพ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมาเกิดอะไรขึ้นทำไมวันนี้ไม่ไปทำงานซูหนานจือรู้สึกเสียใจมากซ้ำยังต้องโดนฝนจนเปียกโชกสมองเธอไม่ทำงานแล้วเธอนั่งลงบนเก้าอี้ฉันหิวแล้ว เมื่อวานหนิงอี้เฉิงนัดเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอเขาให้มาเท่าไหร่เห็นได้ชัดว่าพ่อแม่ที่เลี้ยงเธอมาสนใจแต่เงินของเธอ ไม่ได้ให้อะไรนะเธอบ้าไปแล้วเหรอเธอไม่ต้องการเงินของหนิงอี้เฉิงเลยเหรอเสียงกรีดร้องสองครั้งดังขึ้นสลับกันซ้ำยังเขย่าไหล่ของซูหนานจืออย่างแรงเหมือนเขย่าต้นไม้เงินคือความโลภจริงๆตอนที่3เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนดื่ม ฉันบอกว่าฉันหิวแล้วซูหนานจือขมวดคิ้วอย่างที่เย็นเสียบร้องตะโกนใส่พวกเขาอย่างหงุดหงิดซูหนานจือเป็นทารกที่ถูกทอดทิ้งโตมากับพ่อแม่บุญธรรมด้วยคะแนนในการเรียนที่ดีเยี่ยมเธอควรที่จะได้เรียนต่อในมหาลัยเดียวกับของเซียวชิงเหยียนแต่พ่อแม่บุญธรรมของเธอกลับส่งเธอไปเป็นสาวเชียร์เบียร์ในไนท์คลับเป็นเพื่อนกินเพื่อนดื่มเพื่อนนอนเรื่องพวกนี้เธอเริ่มทำมาตั้งแต่เธออายุ19หลังจากจบมัธยมปลายแล้วจนตอนนี้อายุ22แล้วและถือว่าช่ำชองเป็นเหมือนเบอร์ต้นๆของไนท์คลับ ตอนอายุ20เธอก็ได้เจอกับหนิงอี้เฉิงก่อนคืนนั้นเธอยังไม่เคยเป็นเพื่อนนอนกับใครแต่บังเอิญว่าคืนนั้นเธอถูกเซียวชิงเหยียนบอกเลิกทำให้ตลอดทั้งคืนนั้นจิตสำนึกของเธอจมดิ่งอยู่ภายใต้ความไร้เหตุผลทำให้เธอส่งตัวเองให้กับหนิงอี้เฉิงเป็นครั้งแรกตั้งแต่นั้นมาเธอได้รับรางวัลมากมายและกลายเป็นเด็กของหนิงอี้เฉิงเธอมีมลทินมัวหมองอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแต่นอกจากตัวซูหนานจือองแล้วจะมีใครไหนเลยมาสนใจเธอ รู้แล้วรู้แล้วจะโวยวายทำไมเล่าแม่บุญธรรมหลูหุ้ยขมวดคิ้วแต่ก็ยังมีความเกรงกลัวต่อบ่อเงินบ่อทองของเธอเธอหันตัวกลับไปตักข้าวเย็นชืดที่หุงไว้ตั้งแต่เมื่อวานส่งให้เธอด้วยอาการไม่พอใจฉันจะบอกเธอนะอีกเดี๋ยวเธอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกเราจะพาเธอไปเอาเงินกับหนิงอี้เฉิงมีอย่างที่ไหนให้มานอนกันฟรีๆคุณล้อเล่นหรือเปล่าหลังจากซูหนานเจอกินข้าวไปได้ไม่กี่คำเธอก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยความเหลือเชื่อเธอไม่ไปฉันก็จะพาพ่อเธอไปหลูหุ้ยพูดเสียงเย็นชาหันกลับไปลากเฉินซูผู้เป็นสามีแล้วเดินตรงออกจากบ้านไป ในใจซูหนานจือตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครู่หนึ่งเธอรีบวางตะเกียบแล้ววิ่งออกจากประตูเรื่องที่จะไปเรียกร้องเงินกับแขกแบบนี้ซูหนานจือเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะแขกอย่างหนิงอี้เฉิงหลูหุ้ยแทบจะทนไม่ไหวที่จะลากมือซูหนานจือตรงเข้าไปในบาร์โรสแล้วโบกมือทักทายมาม่าซังที่ดูแลร้าน มาดามกู่หันกลับมามองก็รีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ยังคงไว้ซึ่งท่าทางที่สวยงามเดินมาอยู่ตรงหน้าหลู่หุ้ยและซูหนานจือกล่าวขึ้นอย่างหวานหยาดเยิ้มว้าวคุณแม่ของหนานจือ ได้ยินว่าเมื่อวานประธานหนิงนัดหนานจือไปยินดีด้วยนะคะ หลู่หุ้ยสูดลมหายใจอย่างอดกลั้นยินดีอะไรกันละมาดามกู่ เสี่ยวจือบอกฉันว่าประธานหนิงไม่ได้ให้เงินเธอนี่มันเรื่องอะไรกัน นี่จะเป็นไปได้ยังไง มาดามกู่องก็งงเธอมองไปทางซูหนานจือหนานจือหลังเสร็จงานแล้วเธอไม่ได้ถามประธานหนิงเหรอ ซูหนานจือเริ่มปวดขมับฉันยินยอมที่จะไม่รับเองเข้าใจหรือยังทำไมยินยอมว่าจะไม่รับละนั่นมันเงินนะเธอคิดว่าเป็นแค่กระดาษเหรอที่จะมาพูดว่าไม่เอาก็จะไม่เอาจริงๆยายโง่ยังไม่รู้หรือไงว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญหลูหุ้ยหรี่ตาเพ่งมองเธอแล้วหันไปยิ้มกับมาดามกู่มาดามกู่เธอลองดูหน่อยว่าจะเอาเงินกลับมาได้ไหม มาดามกู่ยิ้มตอบกลับอย่างนุ่มนวลถ้าเป็นหนานจือเองที่ไม่ต้องการจะรับและอีกอย่างเธอก็กลับมาแล้วแต่พอดีที่ว่าตอนนี้ประธานหนิงกำลังดื่มอยู่ในห้อง VIP ให้ฉันพาหนานจือไปดูเอาไหมเฮ้ยไม่เอาแล้วรบกวนคุณแล้วนะกู่หลูหุ้ยไม่สนใจซูหนานจือเลยแม้แต่น้อยใช้กำลังดันไหลเธอส่งให้มาดามกู่ซูหนานจือรู้สึกเพียงว่าทุกอย่างกำลังจะพังยับเยินก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างยากลำบาก จะเผชิญหน้ากับเขายังไง ยิ้มให้เขาแล้วพูดว่าประธานหนิงเงินของเมื่อวานก็ให้ฉันเถอะแบบนี้เหรอสมองเธอขาวโพลนไปหมดเมื่อมายืนอยู่หน้าห้องของหนิงอี้เฉิงเสียงการดื่มเหล้าแว่วดังออกมาจากภายในห้องซูหนานจือสูดลมหายใจผลักประตูเข้าไปอย่างระมัดระวังเธอสัมผัสได้ถึงความเงียบของบริเวณโดยรอบตรงหน้ามีชายใส่สูทนั่งกันเป็นแถวทุกคนล้วนมีสาวสวยอยู่ข้างกายดูเหมือนว่าเกือบจะเป็นการคุยงานแต่กลับเหมือนกับกำลังเพลิดเพลินกับสาวบริการเสียมากกว่า ซูหนานจือเม้มริมฝีปากเบาๆจ้องไปที่หนิงอี้เฉิงที่นั่งอยู่ตำแหน่งหลักมีเพียงเขาที่ไม่มีใครอยู่ข้างกายเขานั่งอยู่ที่นั่นอย่างสง่างามซึ่งมาพร้อมกับออร่าของอำนาจระหว่างคิ้วของเขาคลายออกเล็กน้อยดวงตาดำที่ลึกล้ำจ้องมองเธอขบกรามอย่างไม่พอใจเธอมาทำไมซูหนานจือยังไม่ทันได้พูดออกมาหนิงอี้เฉิงก็ถามเธอด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกแล้ว ตอนที่สี่เธอมาช้าไปแล้ว คนที่อยู่ข้างๆเข้าใจได้ในทันทีนี่คือผู้หญิงของประธานหนิงแต่ละคนจึงร่วมใจกันเงียบซูหนานจือก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสั่นสะท้านนั่งลงตรงที่นั่งข้างๆเขากัดฟันฝืนยิ้มขึ้นมาคิดถึงคุณไงคะหนิงอี้เฉิงส่งเสียงเย็นคำหนึ่งหลับตาลงแล้วเหลือบมองเธอในร่างที่สวมเสื้อราคาเยียบแสนเปียกโชกไปด้วยฝนเกรงว่าตอนนี้คงจะยับเยินไปแล้วแต่เสื้อผ้าเปียกที่แนบชิดอยู่บนร่างเธอผสมผสานกับรูปร่างที่สง่างามทำให้เลือดได้สูบฉีดชายที่อยู่ข้างๆส่งสายตามาราวกับไฟที่ลุกโชน หนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วเล็กน้อยถอดเสื้อสูทสวมให้เธอหันหน้ากลับไปคุณซูไม่ใช่ผู้หญิงราคาถูกซูหนานจือไหล่ห่อก้มหน้าลงมองเห็นนิ้วเรียวสวยของเขากำลังคลุมเสื้อให้เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เธอยิ้มบางๆมือขาวเรียวเล็กค่อยๆดึงเนคไทของเขาทำให้ตัวเธอเข้าไปใกล้หูของเขาฉันคิดผิดไปแล้วฉันต้องการค่าแรงของเมื่อคืนหนิงอี้เฉิงขมวดคิ้วบางๆฟังจากน้ำเสียงที่ดูอึดอัดของเธอแล้วดูเหมือนจะไม่ใช่ความคิดของเธอ เขาเข้าใจผู้หญิงคนนี้ดีตั้งแต่ร่างกายไปจนถึงนิสัยเขาเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งแม้ว่าเธอจะเต็มใจที่จะขายร่างกายแต่ความรู้สึกของเธอไม่เคยโอนอ่อนตามเขาเลยบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงสนใจเธอมาหลายปีเธอไม่เคยขอเงินหรืออะไรจากเขาเลยนี่เมื่อพลาดไปแล้วก็ไม่มีโอกาสแล้วหนิงอี้เฉิงมองเข้าไปในดวงตาของเธออย่างเฉยเมยและพบร่องรอยความสูญเสียในแววตาของเธอเขาขบริมฝีปากอย่างสงบน้ำเสียงราบเรียบและห่างเหินถ้าคุณซูต้องการจะใช้เงินด่วนคืนนี้ก็ไปอยู่เป็นเพื่อนผมอีกพรุ่งนี้ผมจะจ่ายเงิน งั้นก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ได้สำคัญสำหรับในใจของประธานหนิงเหมือนเมื่อก่อนแล้วออดอ้อนไปก็เท่านั้นซูน่านจืออยากไหลเพราะหรี่ตามองน้ำเสียงแสนไพเราะเต็มไปด้วยความคับข้องใจและอดกลั้นทำให้หนิงอี้เฉิงรู้สึกจักกะจี้แปลกๆเธอถอดเสื้อคลุมวางไว้บนตัวเขาปลายนิ้วมือไล่ไปตามต้นขาของเขายิ้มอย่างออดอ้อนงั้นคืนนี้ฉันจะรอประธานหนิงอยู่ที่เดิมนะเมื่อซูหนานจือออกจากห้องไปก็พบกับผู้หญิงที่เปิดประตูอยู่ตรงหน้า เธอหรี่ตาลงเล็กน้อยมองตรงไปยังใบหน้าขาวซีดของหญิงสาวเธอมัดผมไว้ดูอ่อนโยนท่าทางมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่และสง่างามซูหนานจือยกริมฝีปากที่แดงขึ้นเล็กน้อยเธอเคยเจอผู้หญิงคนนี้เห็นจากใบหย่าของหนิงอี้เฉิงหญิงสาวไม่สนใจซูหนานจือสายตามองไปที่หนิงอี้เฉิงที่นั่งอยู่ตรงกลางซูหนานจือหยุดเท้าเล็กน้อยจากนั้นก็ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยพูดขึ้นเข้ามาหญิงสาวเดินเข้าไปพร้อมกับเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นนั่งลงข้างหนิงอี้เฉิงซูหนานจือยิ้มอย่างเฉยเมยเปิดประตูแล้วออกไป คืนนี้ซูหนานจือรอหนิงอี้เฉิงอยู่นานมากเธอเปลี่ยนช่องรายการทีวีไปหลายร้อยช่องแล้วเขาก็ยังไม่มาในใจซูหนานจือเข้าใจดีบางทีหนิงอี้เฉิงอาจจะกำลังมีความสุขอยู่กับอดีตภรรยายังจะมีเวลามาหาเธอได้ยังไงเธอปิดทีวีลงคลุมผ้าห่มที่นุ่มสบายและหลับไปห้องที่เงียบสงัดได้ยินเสียงเปิดประตูพื้นที่ว่างบนเตียงจู่ๆก็มีการเคลื่อนไหวซูหนานจือส่งเสียงอื้อครั้งหนึ่งพลิกตัวกลับมาทั้งที่ยังหลับอยู่ แขนของผู้ชายโอบรอบเอวเรียวของเธอริมฝีปากร้อนแนบติดผิวเนียนของเธอจุมพิตที่ละเอียดอ่อนลมหายใจที่ร้อนระอุราวกับเขาอดใจรอไม่ไหวที่จะกลืนกินเธอเข้าไปในท้องของเขา อื้อซูหนานจือลืมตาอย่างฉับพลันรูม่านตาเปียกยังคงง่วงอยู่ขยิบตาให้ชายหนุ่มคนนั้นอย่างน่าสงสารหนิงอี้เฉิงจ้องมองเข้าไปในดวงตาเธอจับคางและแทบรอไม่ไหวที่จะบุกรุกริมฝีปากของเธอเลื่อนฝ่ามือใหญ่เข้าไปใต้เสื้อผ้าลูบผิวที่บอบบางของเธอ ประธานหนิงคิ้วเรียวซูหนานจือขมวดเล็กน้อยหายใจหอบพลางผลักไหล่ชายหนุ่มกัดริมฝีปากคุณมาช้าหนิงอี้เฉิงตอบเสียงบางเบาพ่นลมหายใจเร้าร้อนรดแก้มของเธอน้ำเสียงแหบพร้าเรียวนิ้วเริ่มฉีกเสื้อผ้าของเธอและเสียงที่ไม่แยแสขอเป็นเหมือนคำสั่งมากกว่าเสร็จเร็วแล้วจะได้เข้านอน ตอนที่5ต่อไปไม่ต้องมาเจอผมอีกแล้ว ซูหนานจือดมกลิ่นน้ำหอมกลิ่นผู้หญิงที่มาจากตัวเขาในใจกลับรู้สึกต่อต้านโดยไม่มีเหตุผลซึ่งเธอไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนทุกครั้งที่มีกิจกรรมบนเตียงเธอทั้งสองคนจะมีความสุขและกลมกลืนกันมากมีเพียงครั้งนี้เท่านั้นที่ชายหนุ่มไม่สามารถเอาชนะเธอได้ประธานหนิงในเมื่อพลาดโอกาสไปแล้วดังนั้นก็ไม่สามารถเอาโอกาสกลับมาได้อีกแล้วเธอผลักชายหนุ่มออกเบาๆริมฝีปากแดงบวมขึ้นจากการจุมพิตที่เย้ายวนของเขาเธอกำลังปฏิเสธเขาด้วยคำพูดแบบเดียวกันกับเขา หมายความว่าไงหนิงอี้เฉิงน้ำเสียงขรึมขึ้นมาเยือกเย็นเป็นครั้งแรกที่ผู้หญิงคนนี้กล้าปฏิเสธเขาฉันหมายความว่าค่อยนัดกันครั้งหน้าเถอะซูหนันจือก้มศีรษะลงและค่อยๆเปิดผ้าห่มออกสวยงามสง่าราวผ้าไหมรอให้ในใจประธานหนิงมีแค่ฉันก่อนหนิงอี้เฉิงยกริมฝีปากขึ้นทันทีมีรอยยิ้มลุ่มลึกในแววตาที่เย็นชาของเขา เขารวบเอวหญิงสาวเข้ามาในคราวเดียวสูดกลิ่นคอระหงอย่างตะกละตะกลามทำไมหึงเหรอ ใช่ฉันเสียใจมากเธอก้มหน้าหรี่ตาจับแก้มที่หล่อเหลางดงามของชายหนุ่มตั้งใจบีบความรู้สึกเปียกปอนในดวงตาราวกับว่าจะเสียใจที่เขามาช้าในคืนนี้จริงๆอดีตภรรยากลับมาแล้วคืนนี้ประธานหนิงก็ต้องไปอยู่กับเธอแน่ใช่ไหมหนิงอี้เฉิงพลิกตัวกลับมากดเธอไว้ใต้ร่างถอนเสื้อผ้าของเธออย่างเบามือส่งผ่านความเย็นเยือกผ่านสายตาคุณซูก็เพิ่งไปเจอแฟนเก่ามาไม่ใช่เหรอพวกเราก็เจ้ากันเถอะ ซูหนานจือใบหน้าแข็งทื่อแววตาเย็นชาขึ้นมาชั่วขณะเขารู้ได้ยังไงว่าเธอไปเจอเซียวชิงเหยียนเขารู้ได้ยังไงว่าเซียวชิงเหยียนเป็นแฟนเก่าของเธอซูหนานจือยันตัวลุกขึ้นผลักเขาออกจ้องมองชายหนุ่มจากสายตาที่เร้าร้อนจนเยือกเย็นใช้เวลาเพียง2 วินาทีคุณตรวจสอบฉันเหรอแล้วตรวจสอบเขาด้วยซูหนานจือถามด้วยน้ำเสียงขรึมและสั่นเครือ หนิงอี้เฉิงยิ้มจางๆเลื่อนตัวเข้าหาแก้มของเธอคุณซูในฐานะคนรักของคุณไม่เปิดใจให้ผม ผมก็ทำได้เพียงลงมือเองซูหนานจือเม้นริมฝีปากพลิกตัวลงจากเตียงรีบสวมเสื้อคลุมที่เธอไม่อยากเล่าเรื่องส่วนตัวให้เขาฟังเพราะว่านอกจากข้อผูกมัดทางร่างกายแล้วเธอก็ไม่อยากให้คนรอบกายต้องเข้าไปอยู่ในวงล้อมของเขาซูหนานจือเปลี่ยนรองเท้ามือเพิ่งจะแตะประตูเสียงเกียจคร้านของชายหนุ่มค่อยๆดังมาจากข้างหลังซูหนานจือถ้าคุณกล้าออกไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ไม่ต้องมาเจอผมอีก น้อยมากที่เขาจะเรียกชื่อเธอแบบนี้นี่แสดงว่าตอนนี้เขาโกรธเธอจริงๆแล้วซูหนานจือกัดฟันแน่นเธอเข้าใจความหมายนี้หลังจากออกไปจากห้องนี้แล้วเธอจะไม่ได้เป็นคนรักของหนิงอี้เฉิงอีกปังเสียงปิดประตูดังขึ้นก้องกังวานอยู่นานชายหนุ่มที่อยู่บนเตียงความหล่อเหลาค่อยๆถูกความโกรธเข้าปกคลุมเกิดความหงุดหงิดในทรวงอกอย่างอธิบายไม่ได้ ซูหนานจือเดินอยู่ท่ามกลางลมหนาวในตอนเช้าอย่างสิ้นหวังเล็กน้อยไม่มีที่ที่จะไปเธอเดินไปถึงหน้าโรงพยาบาลอย่างไร้เหตุผลมาถึงชั้นสองของตึกนรีเวชพยาบาลเวรดึกเห็นเธอก็แสดงสีหน้าประหลาดใจพี่หนานจือคุณมาได้ยังไงหาได้ยากจริงๆช่วงนี้คุณไม่ยุ่งเหรอ นอกจากซูหนานจือจะอยู่ที่บาร์แล้วเธอยังได้งานที่ดีในโรงพยาบาลโดยมีพ่อแม่บุญธรรมอยู่เบื้องหลังเธอต้องนอนเพื่อเก็บพลังงานระหว่างวันและมีเวลาไปทำงานน้อยมากเธอรู้สึกว่าเธอน่าจะใกล้จะถูกไล่ออกแล้วซูหนานจือยักหน้าและยิ้มบางๆมองดูเสื้อผ้าที่ถูกชายหนุ่มฉีกจนขาดเล็กน้อยเธอพูดอย่างอ่อนโยนมีเสื้อผ้าที่คล้ายแบบนี้บ้างไหมมีค่ะพี่หนานจือพี่เปลี่ยนเป็นชุดพยาบาลดีกว่าไม่เจอพี่หลายวันฉันคิดถึงพี่จะแย่พยาบาลชื่อว่าหลู่เซี่ยอายุเพิ่งจะ20ยิ้มให้อย่างไร้เดียงสา ทุกครั้งที่ได้เจอเธอซูหนานจือก็คิดถึงตอนอายุ20ที่เหลือทนของเธอ ที่ส่วนใหญ่แล้วก็ใช้เวลาอยู่บนเตียงกับหนิงอี้เฉิง พี่หนานจือทำไมรู้สึกว่าวันนี้พี่อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยหลังจากหลู่เซี่ยเห็นว่าซูหนานจือเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วแต่อารมณ์ของเธอยังคงเรียบนิ่งจึงอดไม่ได้ที่จะถามเป็นอย่างนั้นเหรอซูหนานจือหันกลับไปมองเธอยิ้มบางๆเธอคิดมากไปแล้ว อารมณ์ไม่ดีเหรออารมณ์ไม่ดีเป็นเพียงเหตุผลหนึ่งเท่านั้นที่สำคัญคงเป็นเพราะต่อไปจะไม่ได้เงินจากหนิงอี้เฉิงแล้ว